ได้เลยครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำ ไม่มีหัวข้อ สำหรับช่อง UNIQUE CAR AUTOS เกี่ยวกับขีปนาวุธ Haeseong I ที่ไทยจะได้รับในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมข้อมูลเรื่องราคาเปิดด้วย intro สามสิบ วินาทีในภาษาไทยแบบเร็วมีพลังสไตล์ดึงดูดคนดูให้อยู่ดูต่อ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UNIQUE CAR AUTOS ช่องที่ไม่ใช่แค่เรื่องรถแต่รวมถึงทุกยานพาหนะและเทคโนโลยีสุดล้ำที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้เราจะพาไปดูขีปนาวุธที่กำลังจะเปลี่ยนเกมยุทธศาสตร์ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก Haeseong I จากเกาหลีใต้ที่ไทยลงทุนหลักพันล้านเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพ ทั้งเร็วทั้งแม่นทั้งร้ายแรง แต่ราคาลูกละเท่าไหร่ คุ้มหรือเปล่า เราจะบอกทุกอย่างแบบไม่มีกัก ไปลุยกันเลย คุณเคยจินตนาการถึงขีปนาวุธที่บินต่ำเหนือผิวน้ำแค่ไม่กี่เมตร หลบเลี่ยงเรดาร์ได้แบบเงียบๆแล้วพุ่งเข้าใส่เรือรบขนาดยักษ์จากระยะไกลแบบแม่นยำไหมครับ ขีปนาวุธที่ว่านั้นมีอยู่จริงและไทยกำลังจะมีมันใช้งานจริงในปี สองพันยี่สิบหก ชื่อของมันคือ Haeseong I Haeseong I หรือชื่อรหัสว่า เอส เอส เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ซี Star เป็นขีปนาวุธปล่อยจากเรือชนิดต่อต้านเรือรบ พัฒนาโดยบริษัท แอล ไอ จี เน็ก หนึ่ง ของเกาหลีใต้จุดเด่นที่สุดของมันคือการบินในระดับต่ำมากเหนือผิวน้ำ หรือที่เรียกว่า Sea Skimming ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากมากโดยเฉพาะในช่วงเวลาจริงขององค์การรบ มันสามารถแทรกผ่านเรดาร์ศัตรูและโจมตีแบบเซอร์ไพรส์เต็มแรง สิ่งที่น่าสนใจคือไทยเตรียมรับ Haeseong I เข้าประจำการในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดด้านยุทโธปกรณ์ทางทะเล เพราะขีปนาวุธแบบนี้ไม่ใช่ของธรรมดา แต่เป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อกำจัดเรือรบขนาดใหญ่อย่างเช่นเรือพิฆาตหรือแม้แต่เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ของฝ่ายตรงข้าม ตัวขีปนาวุธมีความเร็วใต้เสียงหรือ subsonic ประมาณแมค ศูนย์จุดแปดห้า ถือว่าเร็วมากสำหรับการบินต่ำระยะไกล และมาพร้อมหัวรบระเบิดแรงสูงขนาด สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอจะทำลายโครงสร้างหลักของเรือศัตรูได้ภายในลูกเดียว ระยะยิงของ Haeseong I อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในรุ่นมาตรฐานแต่มีบางรุ่นพิเศษที่สามารถยิงไกลได้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งจะทำให้เรือรบไทยสามารถโจมตีได้ตั้งแต่ก่อนข้าศึกจะเข้าใกล้น่านน้ำไทยเสียอีก ระบบนำวิถีของมันเป็นแบบ สอง ช่วง คือช่วงต้นและกลางจะใช้ระบบ Inertial และ จี พี เอส ในการควบคุมทิศทางและเมื่อเข้าใกล้เป้าหมายในระยะสุดท้าย จะเปลี่ยนมาใช้เรดาร์นำวิถี Active Radar Seeker เพื่อหาตำแหน่งเป้าหมายแบบเรียลไทม์แล้วพุ่งชนเป้าแบบตรงจุด แล้วราคาล่ะ คำถามนี้หลายคนอยากรู้ ราคาของขีปนาวุธ Haeseong I หนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ราวๆ สี่สิบสี่ถึงห้าสิบหก ล้านบาทต่อลูก และแน่นอนว่าการสั่งซื้อไม่ได้มีแค่ขีปนาวุธเปล่าๆ เพราะยังมีระบบยิงการฝึกใช้งานซอฟต์แวร์ควบคุมและอะไหล่สำรองรวมถึงการติดตั้งบนเรือรบ โดยรวมแล้วคาดว่าดีลนี้จะมีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราว สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทสำหรับประเทศไทย แม้จะเป็นเม็ดเงินจำนวนมาก แต่ถ้ามองในมุมยุทธศาสตร์ถือว่าคุ้มค่าเพราะ Haeseong I มีประสิทธิภาพในการป้องกันน่านน้ำและเส้นทางการค้าในทะเลอันดามันและอ่าวไทยที่สำคัญต่อเศรษฐกิจไทย อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือการเข้าร่วมกับเกาหลีใต้อาจเปิดโอกาสให้ไทยพัฒนาเทคโนโลยีร่วม หรือแม้กระทั่งผลิตบางชิ้นส่วนในประเทศในอนาคต ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยอย่างมาก เมื่อเทียบกับขีปนาวุธต่อต้านเรือจากประเทศอื่น Haeseong I ถือว่าอยู่ในระดับราคากลางกลางแต่เทคโนโลยีเทียบเท่ารุ่นแพงเช่น ฮาพูนจากสหรัฐ ราคาเฉลี่ย หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์ต่อลูกแต่เทคโนโลยีเก่ากว่า บรามอสอินเดียรัสเซีย ความเร็วเหนือเสียงยิงแรงสุดแต่ราคาแพงถึง สาม ล้านดอลลาร์ต่อลูก ซี แปดร้อยสอง จากจีน ราคาถูกสุดเพียง เจ็ดแสน ดอลลาร์ต่อลูกแต่ความแม่นยำและระบบนำวิถีล้าหลังกว่า สรุปแล้ว Haeseong I เหมาะกับประเทศที่ต้องการความทันสมัย โดยไม่ต้องใช้เงินระดับประเทศมหาอำนาจ ซึ่งไทยเองก็ตัดสินใจได้ฉลาดมากในการเลือกขีปนาวุธรุ่นนี้ ขีปนาวุธไม่ใช่แค่เครื่องจักรกลที่ยิงออกไปเฉยๆแต่มันเป็นเครื่องมือในการเจรจา บนเวทีโลกถ้าประเทศใดมีศักยภาพโจมตีกลับแบบแม่นยำและรวดเร็ว ก็เท่ากับเพิ่มอำนาจการป้องกันของตัวเองขึ้นอย่างมหาศาล สำหรับไทยในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Haeseong I จะไม่ใช่แค่การเสริมอาวุธแต่มันคือการประกาศว่าประเทศไทยสามารถปกป้องน่านน้ำของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และแน่นอนครับ ใครที่สนใจเรื่องเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ หรืออยากรู้ว่ารถรบเรือรบขีปนาวุธในโลกนี้ทำงานอย่างไรช่องนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง UNIQUE CAR AUTOS เพราะที่นี่เราไม่หยุดแค่รถยนต์ แต่เราพาคุณลุยทุกยานพาหนะสุดล้ำจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชันซับไตเติลตัดต่อ หรือเสียงพากย์แนวดราม่าหรือสารคดี บอกได้เลยครับยินดีช่วยปรับตามแนวทางที่คุณต้องการ